สวัสดีครับคุณผู้ชมตอนนี้อยู่กับ Bo Tiew Pai Tour อีกแล้วนะฮะวันนี้เรามากันที่นี่ คลามคลินิกครับหมอเคนมัน ยุเหลือเกินว่าให้มาทำหน้าได้แล้วเนี่ย วัยอย่างพี่โบเนี่ยต้องทำหน้าได้แล้วต้องควรที่จะทำได้แล้ววันนี้เลยมาหาหมอเคนนิดนึงว่า เราจะทำอะไรบ้างนะครับดูว่าหน้าอย่างเงี้ยต้องทำอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวหมอเดี๋ยวรอหมอก่อนเดี๋ยวหมอมาแนะนำว่าจะต้องทำอะไรบ้างเดี๋ยวรอดูกันโอเค ก่อนอื่นเนี่ยหมอไล่มาให้ ทำอะไรนะใช่ไหม
ตอนนี้ก็คือต้องคลีนหน้าไปยาชานะคะครึ่งชั่วโมงสิ
แปะยาชาครึ่งชั่วโมง
ใช่
มันเจ็บเหรอคะทำไมต้องแปะยาชา
มันจะเจ็บนิดนึงค่ะแต่ถามว่า
เจ็บนิดนึงเหรอ
เจ็บทนได้ค่ะอันนี้ก็ต้องบอกก่อนถ้าจะพูดว่าไม่เจ็บเลยมันก็เป็นไปไม่ได้เพราะว่าความทนเจ็บของแต่ละคนไม่เหมือนกันแต่ในบรรดาเครื่องยกกระชับอะค่ะตัวนี้จะเป็นตัวที่เจ็บน้อยที่สุด
เจ็บทนได้ เอาเหรอแต่มันก็ยังเจ็บใช่ไหม
นะคะ มันก็ยังรู้สึกค่ะต้องบอกโอเคค่ะเดี๋ยวไปยาชาเลยเนาะ
แปะยาชาเลยครับ ตื่นเต้น โอ้ยชามากเลยอ่ะ
อันนี้เป็นคลีนซิ่งนะคะ ต่อไป
เอา ตกกระปรกอ่ะทุกทีมันไม่ทิ้งเลยอ่ะมันเอามาเช็ดหน้ากูต่อ
ไม่มันไม่ใช่ตกพื้นนะพี่โบ
เรา ตกแล้วมันเอามาเช็ดหน้ากูต่อ อันนี้คืออะไรคะ
ยาชาค่ะ
โอ้ยชาแล้วว่า
เวอร์พี่โบ
ดูวุ่นวายมากเลยเหมือนมา
วันนี้เราก็อยู่กับคุณโบยูทูบเบอร์ชื่อดังนะครับ
เรียน
ยอด subscribe ประมาณ5ล้าน8
เหมือนมาเรียนกับอาจารย์หมอนะกำลังจะมาผ่าศพ
อาจารย์ใหญ่ใช่ถูกต้อง
ต้องด้วยป่ะ หมอจะทำอะไรบ้าง
วันนี้คุณโบก็จะเข้ารับบริการUltraformer ใช่ไหมครับ
อัลตราฟอร์เมอร์
Ultraformer 3 ก็เป็นนวัตกรรมในการยกกระชับนะครับจะจัดการเรื่องเนี่ยที่มันห้อยๆทำให้เราดูแบบดูมีอายุเนาะ
หมอบูลลี่
<laughs>
อันนี้เขาพูดตามความเป็นจริง
<laughs> มึงเป็นพวกเดียวกันใช่ไหม
เดี๋ยวมันจะดีขึ้นนะคะ
ใช่
อันไหนวิเคราะห์หน้าก่อน
วิเคราะห์หน้าก็คือ
ทำ
ของคุณโบเนี่ยจะมีปัญหาเรื่องตรงนี้ไม่กระชับนะ แล้วก็มีริ้วรอยเล็กๆใต้ดวงตานิดนึง
คำว่าเล็กๆใช้ได้
แล้วก็รูขุมขนแถวนี้ก็จะไม่ค่อยกระชับเท่าไหร่ ซึ่งการทำ Ultraformer เนี่ยก็สามารถตอบโจทย์ทุกปัญหาที่หมอพูดไปได้เลย อันดับแรก หัวแรกจะเป็นหัว 4.5 หัวนี้เขาจะยกกระชับพวกนี้ ยกขึ้นมาเหมือนเอาแม็กเย็บไว้ตึ๊บตึ๊บตึ๊บหน้าก็จะตึงเนาะ ช่วงแรกที่ทำไปอาจจะมีความรู้สึกเมื่อยหน้านิดนึง เพราะว่าหน้ามันตึงเหมือนตอนอายุ 20 อะไรอย่างเงี้ย อาจจะผ่านมานานแล้ว
ตบไหมหมอ
ต่อไปหัวที่2จะเป็นหัวที่ช่วยในการกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนครับผิวแถวนี้มันก็จะฟูขึ้นอิ่มขึ้นเนาะข
อ่า
มับก็จะฟูขึ้นพอมันฟูมันก็จะยกหน้าขึ้นได้แล้วก็สุดท้ายเป็นหัว rejuvenation ครับหัวนี้จะช่วยให้หน้าใสหน้าฟูหน้าเด้งแล้วก็ เก็บรูขุมขนเล็กๆริ้วเล็กๆใต้ดวงตาได้
คำถามคือเจ็บไหม
ไม่เจ็บครับ
แน่ใจ
อันนี้ต้องบอกก่อนว่าหมอเป็นคนขี้เจ็บมากปกติจะแบบไม่ค่อยทำอะไรพวกนี้แต่ว่า
แล้วทายาชาทำไม
หมอไม่ได้ทาเลย
ไม่ทาให้กูทำไม
เพื่อความสบายใจของลูกค้า
อ๋อเพื่อความสบายใจเฉย
ใช่แต่จริงๆบางเคสเขาก็ไม่ทายาชาเลยนะ
ๆนี่ชายังอ่ะ
ชาแล้วนะครับยาชาตัวนี้ค่อนข้างชาเลย
ไม่เห็นจะชาเลยไหน
เทสไหม
อุ๊ย
มาไม่เจ็บ <laughs> เจ็บไหมไม่เจ็บเริ่ม
เอาเข็มจิ้มหรือว่า
การแสดงไม่ได้
เอาเข็มจิ้มไหมครับ
เดี๋ยวพักก่อน
อ่ะ เราจะเริ่มแล้วนะครับ
เจ็บหรือเปล่า
ไม่เจ็บ
โอ๊ย
อ่ะเวอร์หนึ่ง เจ็บไหม
มันเหมือนมีอะไรทิ่ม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 ลงไป
หมายถึงที่หน้าใช่ไหมครับ
ตอนนี้ ที่ตรงที่ทำสิ
อ๋อโอเค
เหมือนมีเข็มแบบเล็กๆเล็กๆเล็กๆทิ่ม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 
ใช่ตัวนี้เขาจะเป็นเทคโนโลยีที่เรียกว่า Macro Micro Focus Ultrasound ก็จะเป็นคลื่นอัลตราซาวด์เดียวกับที่เราสแกนดูว่า เวลาท้องใช่ๆมันก็จะลงลึกเนาะลงไปที่ผิวหนังไม่ใช่ผิวหนังเขาเรียกว่าอะไรดีอะ
ท้องหรือเปล่า เดี๋ยวระหว่างที่เราทำเนี่ยเราพูดได้ไหม
พูดได้
อ่า ไม่ใช่เสร็จแล้วปากเบี้ยวนะ
อ๋อไม่เบี้ยวแน่นอนครับ มันจะยิงไปที่ชั้น SMAS แล้วพอไอ้ชั้น SMAS เนี่ยมันเป็นชั้นเดียวกับที่เขาใช้ในการผ่าตัดยกกระชับชั้น SMAS หดตัวปุ๊บหน้าเราก็ยกเลยแค่นั้นหลักการง่ายดาย
อ่า มันก็ทรมานเหมือนกันเนาะ แต่ถ้าใคร
ไม่สวยทรมานกว่าเอาจริง ส่องกระจกต้องไม่เห็นความเหี่ยวความหย่อนความไม่สวยเนี่ยมันทรมานนะ <laughs> อ่านไว้หมดแล้วพอดี
อีนี่มันเลวเนาะ
สำหรับหัวแรกเนาะเป็นยังไงบ้างเจ็บไหมสบายมากเจ็บนิดๆนะเจ็บนิดๆนะเจ็บมันหมดกัดนิดเดียวทานอาหาร
เจ็บ เจ็บมากเลย แล้ว เจ็บว่ะตะกี้เนี่ย
เจ็บหรอเจ็บปลอมไม่เจ็บเลย
เออ เจ็บจริงๆ
พูดหน่อยเจ็บไหม
โอ๊ย
พูดหน่อยค่ะเจ็บหรือไม่เจ็บคะ
ไม่เจ็บก็ได้
โอเคดีมากค่ะขอบคุณค่ะค่ะไม่เจ็บเนาะ
อ่ะยกหัวหันหน้าไปทางซ้าย หันหน้าไปทางซ้าย
ทรมานเลย ต่อยก็เอาตรงนี้ต่อยก็
อันนี้หัวนี้ไม่ค่อยเจ็บอะครับ
แสดงว่าเมื่อกี้มันเจ็บมันหลอกกู
มันจะเจ็บแค่หัวแรกไม่ได้เจ็บนะแค่รู้สึกเยอะหน่อยครั้งแรกก็จะแบบนี้แหละครับ
หัวแรก
ดูดิโอ๊ย เนี่ยทำแรงเห็นไหม
หนึ่ง
โอ๊ย
เวอร์มากคุณแม่
โอ๊ย มันแกล้งอ่ะ
จากบริเวณใต้ตาที่เหี่ยวๆของคุณลูกค้าก่อนนะคะ <laughs> มาแล้ว แต่พี่โบก็เพิ่งฉีดโบท็อกซ์ไปนี่เนาะ
คุณผู้ชม
ทำไมมันคลายเร็วอ่ะ
คุณผู้ชมดูดิ
มาเริ่มแล้วนะ
ว่าแกล้ง
อ่ะ
อ่ะเห็นไหม
เพิ่มพลังงานก่อน
หมอ <laughs>
มา เจ็บไหม
อันนี้เหมือน
อันนี้จะตื้นๆจะยิบยิบข้างบนเนาะ
อันนี้รู้สึกยิบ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  ยิบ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 
ครับ
ทำอะไร
ทำอะไรอ่ะ
อ๋อ ไม่ได้ หนักมาก ยังไม่ได้ถอดวิญญาณใช่ไหม
ดูดิ ไม่ควรมานะ
ดึงสอง
โอ้เบามากเลยเห็นไหม
บ่ได้
เห็นไหม
โอเค